สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำให้ ทุกท่านนะครับได้รู้จักกับทองหลางน้ำก้านแดงนะครับ มีหนามใต้ใบนะครับ วันนี้ที่สวนโชคสมบูรณ์เกษตรอินทรีย์เราจะทำการขยายทองหลางน้ำ หลาย ๆ รูปแบบนะครับ ทั้งปักชำนะครับ ทั้งกิ่งตอนนะครับวันนี้เราจะทำการขยายพันธุ์ด้วยการปักชำนะครับเอากันกิ่งใหญ่ ๆ เลยนะครับอขออนุญาตเปลี่ยนนะครับ เราจะปักชำเลยนะครับ กิ่งใหญ่ ๆ ลงในถุงดำ นะครับ ลงในถุงดำ นะครับ ดินเราก็ผสมให้โปร่งๆนะครับ ดินผสมดินให้โปร่งๆ นะครับใส่ดินรอบๆ ท่านจะไปปลูกทุเรียนนะครับ หรือว่า จะไปปลูกกล้วยหอมทอง จะปลูกเงาะมังคุด ไม้ผลต่างๆนะครับ ที่ ไม่ค่อยจะสู้แดดดีนัก เราก็เอาทองหลางน้ำไปเป็นพืชพี่เลี้ยง นะครับ เป็นปุ๋ย ยืดเป็นปุ๋ยพืชสดยืนต้นนะครับ <coughs> ก็จะทำให้ ต้นไม้เรานั้นได้รับปุ๋ยจากธรรมชาติจากใบทองหลางที่มีไนโตรเจน ซึ่ง เป็นพืชตระกูลถั่วนะครับ ดินรอบๆ แล้วก็กดให้แน่นนะครับ แค่นี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับหนึ่งต้น นะครับ เมื่อโตขึ้นเขาจะก้านแดงแบบนี้ครับ ก็จะสวยงามไปทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะไป ตัดทำเป็นปุ๋ยพืชสด นะครับ เป็นปุ๋ยหมัก อะไรได้หมดเลยครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้ ก็จบลงเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ